ราคาเท่าไหร่อย่าดังอย่าดังอย่าดัง
ไม่ข้าม GT Radial AT Pro ครับที่ผมแนะนำคือในเรื่องของยางลองเอาเล็บจิกยางยางเนื้อมีความนุ่มกระชับไม่แข็ง
เอาปากกัดได้ไหม
ก็ได้พี่ เอ้ย เป็นไงพี่
เฮียกัดจริงด้วย
กัดจริงด้วย พี่ต้อยดูร่องที่น้ำ นะฮะร่องที่น้ำในแต่ละร่องเนี่ยเวลาที่หน้ายางสัมผัสกับพื้นถนน
ครับ
นะครับร่องพวกนี้มันจะขยายตัวอย่างนี้
อ๋อ
มันจะขยายตัวอย่างนี้พี่นึกตามภาพผมนะถ้าพี่เกาะแบบนี้ มันก็เหมือนกับดอกยางมันไม่รีดมันไม่บานออก
เออ
แต่พอพี่เกาะอย่างนี้
อุ้ย มันก็เต็มถนนพอดี
มันก็จะเต็มถนนพอดีใช่ครับแล้วก็ไอ้พวกนี้พี่ร่องรีดน้ำน้ำจะออกทางนี้พี่
อุ้ย อุ้ย เอางี้เอางี้
ราคา
ราคาเท่าไหร่ อย่าดังอย่าดังอย่าดัง
ไม่ข้าม 20,000
เดี๋ยวเมียรู้ฮะฮะ
ไม่ข้าม20,000
จริงเหรอ
จริง
อ้าวแสดงว่าวันนี้ผมมีเงินเหลือกลับบ้าน
เหลือกับบ้าน
โอเค
แล้วพี่ต้อยก็ไปบอกเมียสัก 35,000
35,000
35,000
แต่ช่วงนี้ตัดออกไหม
ฮะ
ช่วงนี้ตัดทิ้งนะ
ชูดีอย่าไปลงนะเว้ยตัดออกนะเว้ย
เออ
ครับต้องสแกนแล้วกันตรงนี้เลยนี่สแกนแล้วประกัน
ไหนอ่ะ เป็นเรื่องแล้วเทคโนโลยี
ชิบหายแล้วเทคโนโลยี
ไม่ได้เรื่องแล้วสแกนยังไงวะ
สแกนวะ
ฮะ
ผมก็ ไม่เป็นเหมือนกันพี่ เสมียนมานี่หน่อยที่สแกนให้เฮียหน่อย